ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หลายท่านอาจยังไม่รู้ว่าเหรียญกษาปณ์หรือเหรียญ ที่เราใช้จับจ่ายในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท 2 บาท เหรียญ 5 บาท หรือเหรียญ 10 บาท จะมีขบวนการผลิตขึ้นมาทุกปี แต่จะผลิตมากผลิตน้อยก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ของปีนั้นๆ และก็เช่นกัน สำหรับเหรียญ 5 บาท สำหรับเหรียญ 5 บาทในปีพ.ศ.นี้จะมีจำนวนการผลิต อยู่ที่ 50 ล้านเหรียญ เป็นเหรียญ 5 บาทในรัชกาลที่ 9 เหรียญ 5 บาทจะผลิตจาก คิวโปรนิเกิลสอดไส้ทองแดง เหรียญนี้แม่เหล็กจะดูดไม่ติด มีความโตของเหรียญหรือไดมิเตอร์อยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัม ด้านหน้าจะมีพระฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทางด้านวงขอบ จะเป็นเฟือง และสำหรับทางด้านก้อยก็จะเป็นวัด เบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2542 ระยะเวลาอายุของเหรียญก็ เข้าไป 20 กว่าปี ซึ่งในปัจจุบันก็ สามารถพบเจอบ้างแต่ไม่บ่อยนัก ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายาก เนื่องด้วย ประชาชนส่วนใหญ่เมื่อได้เหรียญแล้วจะไม่ค่อยนำออกมาใช้ ส่วนมากจะเก็บ จึงทำให้พบเจอเหรียญ ประเภทเหรียญ5เหรียญ1บาทได้น้อยมาก และสำหรับท่านใดที่มีเหรียญ ของปีพ.ศ. 2542 เก็บไว้ เยอะๆ แล้วอยากจะขายก็สามารถติดต่อ หรือคอมเมนต์ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้ แต่ขอสภาพเหรียญ UNC นะครับหรือเหรียญไม่ผ่านการใช้ แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเหรียญ5บาทของปีพ.ศ. นี้ยังไม่มีการซื้อขายจริงๆ แต่ทางช่องต้องการนำมาเก็บสะสม จึงเปิดรับซื้อ ในราคา100เหรียญ600บาท สำหรับท่านใดต้องการขายก็ติดต่อได้นะครับ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ